Tapped in, tapped in, keep the credit, I'ma get it on the back end. Kick rocks cutting corners trying to cash in. We still outside, high as gas is. Watch them force you to EV. Try to cut me out, but you need me. My value never shows up in the box score. A plus minus they never could have accounted for. No referee can save you. we just scout and report. And even then, you the วันนี้นะคะบีจะพามาชมรถเก๋งด้านข้างบีนี้เลยนะคะลูกค้าสำหรับด้านข้างบีนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่น Toyota y a r ริ a t อที e s p พันะคะ 1.2CVT ออโตนั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวรถสีดำเดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้าและที่สำคัญคันนี้เป็นรถปีคศ .2019 เลยนะคะลูกค้าบอกได้เลยนะคะคันนี้ราคาขายถูกมากๆขายเพียงแค่3 0 0 0 0 0กว่าเองนะคะลูกค้าอ่ะ ก่อนที่เราจะมาฟังราคาค่างวดและรายละเอียดนะคะของโปรโมชั่นของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามภายนอกและภายในตัวรถของเรากันก่อนเลยแล้วกันนะคะลูกค้าเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถของเราก่อนเลยนะคะสําหรับยาริสคันนี้นะคะลูกค้าก็จะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟหน้าเดย์ไลท์ด้วยนะคะคันนี้มีไฟเดย์ไลท์นะคะ แล้วก็ล้อนะคะสำหรับล้อของเขานะคะจะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันเลยนะว่าเป็นแม็กขนาดไหนสําหรับคันนี้จะเป็นตัวแม็กขนาดขอบ15นะคะเป็นแม็กเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้านะคะขนาดตัวยางอยู่ที่185่้าทับนะคะสําหรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาพร้อมชุดแต่งคิ้วนะคะใส่มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันเลยนะคะ มีคิ้วให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาพร้อมมือเปิดประตูครอบโครเมียมสีเงินชุบนะคะใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันแล้วก็ตัวฝาถังเปิดน้ํามันก็จะใส่ตัวแต่งครอบโครเมียมสีเงินและเขียนคําว่าเอทีพอยู่ด้านข้างแบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูที่ด้านท้ายตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะมาถึงด้านท้ายตัวรถของเรากันแล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยว พาชมจากด้านบนเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่งนะคะมีคีบฉลามอยู่ตรงด้านบนแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวกระจกด้านหลังนะคะก็จะมีเส้นไล่ฟ้าเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาพร้อมชุดแต่งนะคะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีโลโก้ติดคําว่ายาริสเอทีเป็นตัว S, <S นะคะล <ๆ S 2> <brasile S 1> ูกค้าคันนี้ก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง2จุดด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนไฟท้ายนะคะคันนี้ก็จะเป็นตัวไฟท้ายที่เป็นแบบโฉบเฉี่ยวนะคะแบบสวยงามเข้ากับตัวรถมากๆนะคะลูกค้าเป็นไฟท้ายตัวรุ่นใหม่นั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะว่าออปชันจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยคะ่ะมาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสําหรับคันนี้นะคะภายในก็จะคุมโทนด้วยสีดําทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะส่วนตัวเบาะของเราก็จะเป็นเบาะหนังสีดําเดินได้สีแดงแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะลูกค้า แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเราก็จะมาด้วยโทนสีดําแบบนี้เลยนะคะคันนี้มาพร้อมตัวกุญแจเป็นกุญแจระบบรีโมทระบบเซ็นทัลล็อกนะคะแล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นระบบสมาร์ทคีย์ด้วยนะคะสําหรับาการเปิดล็อกรถอะไรประมาณนี้นะคะลูกค้าคันนี้ก็จะมาพร้อมกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะมาพร้อมปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยมันติฟังก์ชันถุงลมนิรภัยแอร์แบ็คู่หน้านะคะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงของเราก็จะมาพร้อมเครื่องเสียงที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะสําหรับเครื่องเสียงก็จะสามารถเชื่อมต่อ CD ดีอ่าวีดีได้นะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อวิทยุ AMFM ได้นะคะแล้วก็บลูทูธได้นะคะแล้วก็ยังมีตัวเชื่อมต่ออ่า uh, พวก HDMI อะไรพวกนี้นะคะลูกค้าแล้วก็ยังเสียบแฟลชไดร์ได้ด้วยนะคะ สำหรับระบบเครื่องเสียงนะคะการเชื่อมต่อก็คือครบคันมากๆนะคะลูกค้าบลูทูธได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มาถึงระบบแอร์ของเรานะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้เป็นระบบแอร์ c อนะคะส่วนตัวเกียร์ของเราก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ระบบขับเคลื่อน2ล้อนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะลูกค้าก็คือภายในก็ออปชันครบจัดเต็มมากๆนะคะและที่สําคัญภายในยังสวยและพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เลขใหม่กันด้วยนะคะเดี๋ยวบีสตาร์ทให้ดูเนาะนี่ตัวนี้ระบบสตาร์ทจะเป็นผุดสตาร์ทนะคะคือเหยียบเบรกแล้วกดจิ้มสตาร์ทได้เลยนะเพียงแค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะคะลูกค้า สำหรับคันนี้เลขไมล์ของเขาอยู่ที่5 1 6 8 8กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะลูกค้าไมล์ก็คือยังน้อยมากๆเลยนะคะลูกค้าภายในก็คือสวยพร้อมใช้งานเลยนะนี่เครื่องเสียงก็ทัศกีนจิ้มได้เลือกได้หลายภาษาด้วยนะคะสําหรับลูกค้าท่านใดที่มีหลายภาษาเลยเป็น10บสภาษาเลยนะสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์นะคะสามารถเลือกได้เลยอ่ะโอเค ออปชันภายในตัวรถของเราก็จัดเต็มอย่างที่บีบอกไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะว่าจะสวยและเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์ห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสําหรับเครื่องยนต์ t o y ยต้ายาริสเอทีพคันนี้นะคะลูกค้าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ <im it> เครื่องยนต์1 2 0 0ั้ซีซีนั่นเองนะคะลูกค้า <im it> เครื่องยนต์ก็คือยังเดิม,ดมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้า <im it> เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลยและที่สําคัญนะคะ <im it> ห้องเครื่องนะคะบอดี้ห้องเครื่องนะก็คือยังเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะลูกค้าน็อตไม่เคยขยับนะคะ รอย QC เม็ดอักเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะลูกค้าและฝากระโปรงด้านหน้าห้องเครื่องของเราก็คือย,ยังเดิมโรงงานเช่นกันแผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องก็คือเดิมโรงงานรอยเม็ดอัก QC อยู่ครบทุกจุดและที่สําคัญโลโก้โตโยต้าที่ฝากระโปรงก็คือย,ยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะลูกค้าก็คือย,ยังเดิมๆเ,เลยนั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะกับเจ้าคันนี้ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Toyota y ยา i s เอทิบเอสพัทนะคะ 1.2CVT ออโต้นะคะ คันนี้เป็นรถปีคศ2019เลยนะคะลูกค้าราคาเปิดขายเพียงแค่3 4 9 0 0 0บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าสำหรับราคานี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะคะคันนี้ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวนะคะผ่อนเพียงแค่เดือนละ6 0 0 0บาทเท่านั้นผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา7ปี8 4งวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็น1ค่าดําเนินการค่าจัดค่าโอนเราฟรีให้นะคะ แล้วก็ 2. นะคะมีบริการหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะรับประกันหลังการขายนั่นเองนะคะลูกค้าแล้วก็ 3. มนะคะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด24ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก1ปีเต็มแล้วก็4นะคะมีบริการทําสัญญาได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะลูกค้าสาหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ข้างวดถูกๆแบบนี้นะคะลูกค้า สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร0812386699นะคะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะบีก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บีด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆรถสวยๆราคาถูกๆแบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะ